Your duty is not
ประตูวับประตูวับประตูวับ
Reloading. Here. Get out of my way. Get
เอ้า
Enemy spotted.
โอเคเฮ้ย ยัดเข้าเอ้า เอา เหลือรอดไหม
Spike down B.
เฮ้ยคิวจอย
One
เออเอาดิ
Spike down A.
Get out of my way.
เอโอเคกำลังไป เอสองตัว
เหี้ยตาย
เอาเเลย
อยู่ในห้องน้ำ
โอเค
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำคิวจอยอยู่ห้องน้ำ
Last player standing.
เออสวย
Spike planted. One enemy remaining.
Time to jump.
ฉันฝากด้วยโยรุ นี่มันก็น่าจะแฟดเนาะ
ไม่มันติดไอ้นี่ไงตอนแรกอ่ะ
ไม่ก็
วางไอ้นี่ไว้
เออมันวางแล้วมันยิงทิ้งไปแล้วไงก็มันมีแฟดอีกอันหนึ่งน่าจะแฟดอีกอันหนึ่งไปเลย
Probably best to play as a team.
เมื่อกี้เหมือนมันลังเลอะ
So, what's the plan?
อุ้ยเหี้ย
เมื่อกี้กูกะว่าแบบกูยิงไอ้นี่ได้ใช่ป่ะกูยิงคิวจอยได้กูกะจะชุบไอ้เหี้ยยิงเสือกตายก่อน
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะกะที่ไม่มีปืนเหรอมาขอมากดคลิกขวา
มันรูด
เอาหลุดเหรอ
เออ
เอาซื้อปืนไม่ได้ โอ้ my god โอเค
Joke's over! You're dead!
เยียบ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
You should run.
โอ้ไอ้สัตว์เอ้ย กูลิ้นในห้องเล็กนั่นน่ะด้านหน้ามึงอ่ะ
อยู่รู้เร็วดิอยู่รู้เร็วดิมึงยืนเหี้ยอะไรเหรอ
One enemy remaining.
ส่งหน่อยเออนั่นแหละ แม่งเอ้ย เกือบเลย
Together, we will bury them under their transgressions.
ไปซะแล้วหนึ่งคน ต้องเล่น safe แล้วล่ะตอนนี้
Go get 'em.
Enemy spotted B.
ดีโอเค
You're done.
ไม่เข้าไปละ เวร
Here comes the party!
Spike planted.
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยชิบหาย
เห็นแต่กูยิงไม่โดน
One enemy remaining.
อยู่ข้างหลัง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 
เดี๋ยวโอเค
เอ้ยอยู่ไหนวะด้านหลังด้านหลังด้านหลังนั่นแหละ ด้านหลังกูไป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 
เฮ้ยโอเค
กูไปดิกูดิ
กดไปเพื่อนสวย วู้ฮู้ yeah
I love explosions.
ไอสัตว์กูมาผิดจุดกูไปมาข้างบนเฉยเลย
Let's get these idiots.
ว่าจอแฟนทอมแต่ไม่เอาดีกว่า
ไอ้เหี้ยกูเจอไซเฟอร์กูยิงไม่โดนแม่งออกขวาไปก่อนไอ้เหี้ยออกเน็บไป
กูเห็นแม่งอยู่ตรงคอนเทนเนอร์หมดเลย3ตัว ปลาอย่างไม่ใยดีปลาระเบิด ปลาบาสุก้าอย่างไม่ใยดี
Time to jump.
Bomb buddy out.
หน้า A หน้า A หน้า A หน้า A
โอเค ยูรู้อ้อมไปโอเคเพื่อนนั่นแหละ ถั่วต้วมเอา ไม่อ้อมไม่สุดเนาะไอ้เหี้ยเอ้ยจะอ้อมดีไหมเนี่ย ไอ้ยูรู้อ้อมไปแล้ว มาช่วยกันอยู่ มันรอดักโยรู้เรือมันได้ยินเสียงโยรู้วับไง โอเคเฮ้ยตายเอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ยดูว่ามึงดูไอ้โชค
กูดูอยู่ตรงนี้กูไม่ได้ออกไป
แม่งเอ้ยกูดูไม่มี ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันจะล่อกูอยู่แล้วกูออกไปไม่ได้
They were not good enough.
กูตายเลย
Spikes here. Reloading.
ไอ้สัตว์ก็ออกไปไม่ได้เมื่อกี้
My stuff has malfunctioned yet.
กูเห็นในแมปมึงไอ้นี่อยู่ไงกูเห็นมึงยืนอยู่ตรงนั้นกูนึกมึงดูอยู่
กูอยู่ด้านใน
Decoy.
มันมีตัววิ่งมากูรอมันดัก
อ๋อ
ถ้ากูยืนตรงนี้มึงมองยังไงเป็นกูมองตรงนี้วะ
กูเห็นมึงอยู่ตรงนั้นไงกูนึกว่าแบบว่าเออมันยังไม่เข้ามามั้งอะไรอย่างงี้ กูก็เลยจะไปดูตรงห้องน้ำไอ้เหี้ยหันไปเอ้าไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาสองตัวเลย
Reloading.
โบ๊ะบ้าเลย
ไม่ได้ออกไปดู ออกไปกูก็ตายดิไอ้เหี้ยแม่งวางบอทวางอะไร
มาปะวะเนี่ย ไม่มากูยังไม่ปล่อยโดรน
โอ้เพียบเลย
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป สวยนั่นแหละรอแป๊บ อยากลองว่ะ เออโอเค
One enemy remaining.
เอ้า หมดพอดี
Spike spotted.
นั่นแหละ
Once more into battle. I'm not tired. Are you?
เจ็ดเจ็ดกัน
Decoy.
อยู่รู้ไม่เอาวันตีหรอ เอาก็ได้
Gun here. Gun here.
สี่คนเฉยเลย กูดูห้องน้ำให้
อย่าตายนะเว้ยเจ็ดเล่นไว้โคตรดี
จะพยายาม
หน้าเอมี
Okay.
ติดกล้องแล้วติดกล้องแล้ว ไซเฟอร์อยู่หน้าเอ ไม่รู้
ห้องน้ำมีห้องน้ำมีตรงหน้าห้องน้ำอ่ะ
เอ
เหมือนจะมาเอ มันจะรู้ว่ากูแอบตรงเนี้ย ลองดูก็ได้วะ ตรงนั้นแหละ ฟีนิกซ์ห้องน้ำ อุ้ยชิบหายหลบ โอเคระเบิดตกระเบิดตก
Spike down A.
เจ็ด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  เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย พลาด
30 seconds left.
มาวะ
One enemy remaining.
เออสวย อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ เอาวะ
เอาอะไรปะ
ไหนมึงใช้ไปเถอะกูมีตังค์เยอะแล้ว 9,000 เต็มเลยใช้ตังค์ซะหน่อย
Ever.
ไอ้เดี๋ยวงั้นมึงซื้อให้กู
Can someone get this? Thank you.
โอดินเอ้า เวียนอยากเล่นโอดินหน่อย
กูเล่นปืนกลแล้วกูยิงไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ย กูยิงไปหลายรอบแล้วแม่งเศษไอ้ไม่ใช่ หมายถึงเศษแบบเศษพลังมันเหลือนิดเดียว
มาปะวะ
หน้าเอหน้าเอหน้าเอ
โอเคโอเค
เอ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 
อ่า
You should run.
โอ้โดนด้วยเว้ย
Colorful kill.
อยู่ตรงไหนแล้วตรงน้ำแข็งใช่ปะหลังน้ำแข็งเหรอ
เอออยู่ประมาณนั้นแหละ
ยิงบาซูก้าไม่น่าโดนว่ะน้ำแข็งบางอยู่
One enemy remaining. Flawless.
โอเค
โอเค
Last round before the switch.
เอ้าตาท้ายแล้ว
Spend those creds
โคตร กากอะ
Decoy.
อย่าไปว่าเลย ตาแรกเลน่ามันก็เอาเรื่องอยู่เลยนะ
Decoy.
เอาไงอ๋อ
4-5สู้ไม่ได้แต่ตาต่อไปเราน่าจะตึงอยู่
ฝั่งมันไม่ค่อยแบบ มันมีตัวกัน2ตัวไงบุกยากหน่อย เฮ้ย
Bomb buddy out.
หายห้องน้ำมีห้องน้ำมี
Here comes the party.
Joke's over. You're dead.
เอ้าโดนไปดิมึง อยู่รู้มาเพื่อน
One enemy remaining.
เออเอาดิ
Spike down A.
สวยโยรุการตายเจ้าจะไม่เสียเปล่า
Dead.
บีป่าวะน่าจะไปบีแน่
ไปอยู่ไหนอะ
เนี่ยตกอยู่นะ
Weapon here.
ไปบีแน่เลย
Reloading.
ไม่ไปหรอกสไปอยู่นี่
ไม่มันน่าจะไปมันน่าจะอยู่บีตอนแรก
AFK สปอน ใช่หรอ ไอ้ยมึงฟาระเบิดไว้ผู้เล่นฟาระเบิดไว้ เออ
อ๋อ หลุด
Satchel out.
อ้าวดีเลย
Switching sides.
เอ้าไม่หาไม่หลุดนี่หว่า
จงใจยืนมั้ง
Spikes here.
ไอ้เหี้ยจังหวะโดนแฟดอะที่ฟินิกแฟดอะมึงจำได้ปะ จังหวะบุกเข้าห้องน้ำอะ
เออง่าสวย
เออมึงเกือบตายไอ้เหี้ยกูอัดลูกซองอัดเลยเหี้ยแม่งตายเลยสัส
เกือบดีกูโดนแฟดมันไปด้วยแต่ว่าโดนไม่เยอะไงฝั่งมันน่าจะโดนเยอะกว่า กูโดนไปมันก็จางแล้ว
โดนเหมือนกันมันก็โดนกูก็โดนมึงก็โดน
กลาดมั่วเลยไอ้เหี้ย
กูเอาลูกซองอัดพอดีแม่งตายหมด
Try not to die.
กูกดรัวๆอะไรเหี้ยใครอยู่แถวนั้นจะเป็นมึงหรือเป็นใครไอ้เหี้ยถ้าเป็นชีวิตจริงคือมึงกับมันตายไปแล้วลูกซองอัดขนาดนั้น
แม่งรักจริงเลยเหี้ย
Here.
ไม่หมายถึงถ้าเป็นชีวิต
โอ้เมื่อกี้จะหันไปดูแอร์ แม่งเกือบไป โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ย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 
ระวังระวังระวังกูเพิ่งใช้ฮิวไป
โอ้ยเกือบตาย
save ก่อน save ก่อน save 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 save
เอาโอเคโอเควางเลย
10 วิ อย่าไปดิเดี๋ยวกูฮิวไม่ได้
Satchel out.
ไม่เป็นไร
เอา
มารอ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 เร็วเร็วเร็ว
กี่วิ
For you.
โอเค กดก็พอเนาะ
ดักนะเดี๋ยวกูดักห้องน้ำให้ ห้องน้ำมา
โอเค น้ำแข็งบางเดี๋ยวกูดูเงี้ย โอเคไม่น่าทันอะ ได้อยู่
One enemy remaining.
ไป
เอาเหี้ยกูโดนหลังตายเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยฟินิกเอาเหี้ย
What must be done?
เฮ้ย
I need a drop.
ไอ้เหี้ยยิงไม่ทันกูกำลังดูปืนอยู่
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ตกใจ
แม่งหลุดไปสองไอ้เหี้ย
หลุดสองอ้าว ว่าทีมกูน่าสงสารและทีมมันน่าสงสารด้วย
เอ้ยฟุลินมึงไปมายืนดูนี่ดิ
อะไร
เร็วๆวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาวิ่งมา มึงเห็นอะไรมึงเห็นอะไรข้างๆกล่องนั้นปะ
Cutting through.
ไหน
ซูมดูข้างๆกล่องมุมกล่องเห็นปะ
อะไรอ่ะ
หมี มันคือ Easter egg ของเกมเว้ย
หมีอะไร
มันจะอยู่ทั่ว map เลยหมีของ Riot
อ๋อ
เป็นมาสคอตเป็นแบบ Easter egg ของเกมอะไอ้เหี้ยไอบ็อกมีเพียบเลยมีเพนกวินมีหนอนมีอะไรเต็มไปหมดเลย
อ๋อมีไอหมีของ Riot น่ะเหรอ
เป็นมาสคอต
มาสคอตประจำ Riot อะนะ
ไม่เป็นแบบ เป็นประจำเกม ส่องให้หน่อย
เฮียเรามาทางเดียวหมดเลย
ยูรู้ดักอยู่นู่นไง
Blocking sight. Okay.
อ้าวโอเค วางเลยวาง
กันบนให้ด้วยกันบนให้ด้วย
บนบนบนโอ้หายเลย
แล้วกันบน
One enemy remaining.
เดี๋ยวเจ๊ตัวเดียว
เพราะกูได้ยินเสียงบนเนี่ยกูถึงบอกให้กันบนให้
กูหันไปแล้ว แต่เล็งไม่ทัน
Even with numbers, anything can still happen. Remember that.
ใครจะเอาอ่ะ กูเอาก็ได้กูจะเต็มละ
แบนด้าว่าจะซื้อโอดิน แต่ซื้อโอดินทีตังค์เหลือ800
อ่ะเด็กกูมีอยู่เอาปะ
ไม่เอาเดี๋ยวขอเล่นแวนด้าก่อน
หมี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 ด่านอื่นก็มีเกือบทุกด่าน
There.
วาร์ปเข้าหนึ่งตัว
Spike dropped. Plant the spike. Plant the spike.
วางเลยอยู่ในอยู่มีตัวหนึ่ง
เออ
อุ้ยอ้าวสวัสดีพี่ ไง
One enemy remaining. Last
เอ้าเฮ้ย อะไรวะ เอ้าชิปหายกูยังอยู่บีอยู่เลย กูยังวะน่ะไม่เรียนเหลือน่าจะกู้อะ
ยัง
ฮะยังอีกเหรอ
เนี่ยมันยังเติมกระสุนอยู่เลย วางกำแพงไว้นะระวัง
เอาไอ้เหี้ย
มึงโดดขึ้นรถไป โดดขึ้นรถไป ตรงกลางอ่ะเห็นปะขวา
เอ้ยเว้ยโทษไม่ตายว่ะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันอ้าวชนะอีก
ให้คนโดดขึ้นรถได้เห็นป่ะรถตรงกลางอ่ะ
เออเห็นแต่เมื่อกี้จังหวะพลาดมอริอาร์ตี้
I don't care if there are 5 of them or 50 of them. Let's go.
มอริอาร์ตี้อ๋อชื่อไอตัวกะทิ
น่าจะไฟดับไฟตกหรืออะไรสักอย่าง
อ้าวฝั่งนั้น4คนละเออค่อยมันสูสีหน่อย
I'll return.
สไนละเพื่อนจัดไปจะเข้าไหนกันมิด
มิด
Your duty is not
ประตูวาประตูวาประตูวา
Reloading.
Here.
Get out of my way.
Get it.
เอ้า
Enemy spotted.
โอเคเฮ้ย ยัดเข้าเอ้า เอา เหลือรอดไหม
Spike down B.
เฮ้ยคิวจอยคิวจอยคิวจอยขวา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 อันนั้นแหละอยู่หลังกล่องนั่นน่ะ
ตรงไหน
Spike.
ไปไหนแล้ววะ
เอ้าเชี่ย เพื่อน ไม่ตายว่ะ120นิดเดียวเอง สกินนี้แล้วก็ไปแล้วน่ะ
Here.
อ๋อมันจะมาวางกับระเบิด
Last player standing.
น่าจะไหวหรือมั้ง
มึงพิมพ์บอกเพื่อนดิคิวจอยลบเท่าไหร่ มึงพิมพ์ KJ ลบ120
สกินนิดเดียวก็ไปยมโลกแล้วน่ะ ดักตรงระเบิดไม่ดีกว่าหรอ
ไม่เผื่ออ้อมไง
เฮ้ยเพื่อนอุ้ย
One enemy remaining.
อ้าวสวย
Match point.
ตาสุดท้ายต้องเล่นของใหญ่เลย
Reloading.
ไอ้เหี้ยของใหญ่เหมือนกันหมดเลย
เห็นตาสุดท้ายแล้วใช้ตังค์เลย
ขายปืนทิ้งก่อนขายปืนทิ้งก่อน
เยส
Can someone get this?
ซื้อให้กูซื้อให้กูซื้อให้กู
Thank you.
เออ
Flush them out.
ใครไอ้นั่นมันซื้อให้โยรุซื้อให้ รวยรวยทุกคน จะวางบีเหรอ
ให้ แค่
ข้างในมีใช่ไหม
อยู่ในวาร์ปอะคิวจอย
ฝั่งมัน ถ้าเล่นสไนนี่กูตายเลย
Spike carriers down.
โอ้ยโอ้หลัง
Spike down
แม่งอ้อมหลัง
เฮ้ย Begins. โอ้ไม่ตายว่ะ
I'll handle this.
ได้ยินเสียงเท้า
One enemy remaining.
เข้าวับ
I'm back.
เหลือตัวเดียวนี่หว่าโอเค
เออเลน่าอยู่เอ นั่นแหละ
โอเคโอเคเห็นแล้ว
30 seconds left. Last player standing. Spike down A.
เอาไรตอนนี้แพ้มันยังเหลือเยอะ
มีไม่ใช้อันตีเสียดาย
Looks like I was the stronger.
โอ้ไม่โดน damage อะ
Was that supposed to be a fight?
เสียดายอันติ
ไอ้เหี้ยกูโดนเลน่าหลอยหลังควยเหอะ สัตว์กำลังวิ่งไปเลย
ฮ่าย very good.